เฮ็ดวิธีนี้เลยกินตลอดทั้งปีเลยจ้ะ งามๆสวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกห้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งแหนงหน่อไม้ที่เก็บมื้อประมาณวันที่เก้าที่สิบนี่แหละจ้ะ ว่าสิมีบ่เนาะจ้ะถ้าลุ้นนำกันจ้า ไปจ้าไปเก็บแหนงหน่อไม้นำกันเลยจ้ะพี่น้อง จ้ากอไผ่ที่เฮาหักมื้อนั้นพี่น้องนี่เบิ่งลักษณะเพิ่น เฮาถางแล้วก็ เอางาเอาหยังเพิ่นออกจ้ะเพิ่นก็รดน้ำเอาฝุ่นใส่พี่น้องมันก็เลยปงนี่ปงอีกแล้วจ้ะ วันนั้นก็หักประมาณวันที่เก้าที่สิบนี่แหละจ้ะที่เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งใหญ่อีกแล้วจ้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งกอไม้ที่เพิ่นกำลังถางอีกจ้ะ ที่สิเฮ็ดให้มันโปงแล้วจ้ะเนาะ นี่จ้าอีกกอหนึ่งที่เพิ่นกำลังถางถางพันแล้วจ้ะ เพิ่นถางแล้วเพิ่นสิเอาน้ำหดเอาฝุ่นใส่เพิ่นก็สิโป่งคือกันจ้ะเป็นแหนงหน่อไม้ จ้ะพี่น้องเอาเบิ่งนำกันจ้ะเนาะบวบ อันนั้นเฮาหักก็ใหญ่พันเบิดนะจ้ะใช้เวลาบ่โดน เพิ่นก็ปรุงใหม่ เฮ็ดวิธีนี้เลยกินตลอดทั้งปีเลยจ้ะ งามๆเพราะว่าอยู่ป่าเห็ดออกก็บ่ได้ไปจ้ะพี่น้องค่าหยางานหลาย เอามาแกงฮ้อนๆคือสิแซ่บจ้ะ จ้ะหน่อใหญ่เพิ่นก็มีคือกัน มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ส่งคือฝนสิตกพี่น้องเอาบ่ลมบ่หยังเลยจ้ะฮ้อน นี่จ้ะพี่น้องสิพามาเบิ่งจ้ะนี่กอหน่อไม้เนาะจ้ะ คันเวลาสิเอาไปปลูกเนาะจ้ะนี่ตัดงาจังซี่พี่น้องที่มีตาแนวนี้ ตัดเอาตัวนี้จ้ะตัวนี้เสียบลงลงดินเนาะจ้ะเนาะนี่ก็ตัดจักครึ่งนึงจ้ะเอาไปเสียบไว้ มันก็สิโป่งเนาะจ้ะ มันเบิ่งน้ำงาเพิ่นพี่น้องก็เป็นคือจังหากไผ่นี่ ขึ้นเป็นน้ำตุ่มตาตุ่มเพิ่นน่ะ เวลาสิแยกกอออกเนาะจ้ะ นี่จ้ายอดแหนงหน่อไม้ที่เฮาได้มื้อนี้จ้าพี่น้อง รอบนี้ได้หลายเนาะจ้าได้แกงใหญ่พุ่นจ้า เอาไปแกงกินเที่ยงคือเก่าล่ะจ้า เดี๋ยวถาเบิ่งนำกันจ้าพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิแกงใส่หยังเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าพี่น้อง เฮาปอกเรียบร้อยแล้วจ้านี่พร้อมต้มแล้วจ้ะ หน่องามๆอ่อนๆจ้ะ นี่แกงใหญ่นึงอยู่จ้ะ ไปจ้าไปต้ม เอาน้ำขมมันออกก่อนจ้าพี่น้อง พามาดังไฟต้มหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ใส่เตาถ่านมันยัง จืดไวจ้ะ ใส่กระทะไฟฟ้าบ่จืดจักเทื่อจ้ะมื้อนี้ จืดไวแล้วก็แกงแซ่บจ้ะเตาถ่าน ดังไฟคือสมัยแต่ก่อนแต่ว่า ใส่พัดลมเป่าจังติดไว้จ้ะพี่น้อง คราวเดียว จ้าเดี๋ยวไปทุบหน่อไม้มาต้มกันจ้ะพี่น้อง เปิดพัดลมใส่ไว้จ้ะ